สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FC สวนดาบหน้าดาบหน้าผ้าเฮ็ดผ้าทำครับพี่น้อง เมื่อนี้ดาบหน้าก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งทุเรียน มาอัปเดตทุเรียนเนาะพี่น้องเนาะ วันที่18เดือน มิถุนายนนี่ครับก็3 ปีเต็มพอดีพี่น้อง ตอนนี้มื้อนี้ก็ วันที่20เดือนพฤษภาคมแล้วพี่น้อง มื้อนี้ดาบหน้าจะพาพี่น้อง มาอัปเดตมาเบิ่งทุเรียนสวนดาบหน้าเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเที่ยวชมสวนดาบหน้า ก่อนสิเข้า3 ปีพี่น้อง ก่อนสิเข้าหน้าฝนปีนี่พี่น้อง หลังจากกัน เจอความหนาวกับหนาวหลายหนาวโดนพี่น้องลมหนาวพัดมา เฮ็ดให้ต้นทุเรียนของเฮาก็ ชะงักการเลื่อนเติบโตไปพี่น้อง ปีนี้เป็นปีเอียงที่สาหัสสากรรจ์อีหลีพี่น้องพ่อเขา ฤดูร้อนที่นี่พี่น้อง ลมร้อนก็มา ลมหนาแรงก็มาพี่น้อง เฮ็ดให้สวนทุเรียนของดาบหน้าเนี่ย ปรับตัวค่อนข้างจะยากแน่พี่น้องเพราะว่า มันอยู่ใน พื้นที่ที่แห้งแล้ง หน้าแล้งนี่เลี้ยวไปไสก็มีแต่มีสีเขียวพี่น้องเอ้ยมีแต่ แห้งแล้งมีแต่ ใบไม้แห้งไปหมด ทั่วทุ่งนาทุ่งไร่เนาะพี่น้องเนาะ ดาบหน้าก็ใจวีใจว่อน ย่านน้ำบ่พอใช้พี่น้อง ดาบหน้าก็ประหยัดน้ำพี่น้องใส่ก็ประหยัดน้ำแน่ก็เกือบบ่รอดพี่น้อง แต่ว่าผมเหมือนลงไปเบิ่งแล้วพี่น้องผมลงไปเบิ่งกัน น้ำอยู่ในสาแล้ว เหลืออยู่ประมาณ4 เมตร ปีหน้านี่ อัดได้เต็มที่อยู่ดอกผมว่านะ น่าจะใช้ได้อยู่ พร้อมนี่เฮาไปเบิ่งเลยพี่น้องเนาะ ทุเรียนของดาบหน้าก็ กำลังฟื้นพี่น้องกำลังงาม ที่เข้า3 ปีแล้วเดี๋ยวมื้อนี้ดาบหน้าจะพาเลาะเบิ่ง ต้นนั้นต้นนี้พร้อมอธิบายให้พี่น้องฟังนำพี่น้องเนาะ ไปผมจะพาไปเบิ่งพี่น้อง กบทองคำนี่ ก็จะเข้า2 ปีพี่น้องต้นนี้ เดือนมิถุนาก็จะเข้า2 ปีเนาะ ผมก็จำบ่ได้พี่น้อง ที่2 ปีหรือที่2 ปีกว่านี่แหละล่ะ2 ปีกว่านี่แหละครับบ่เกินนี้พี่น้องผมก็ลืมบ่ได้จดไปแล้วพี่น้องเนาะ เบิ่งครับ ความงามของเขาพี่น้อง ความงามของเขา เพื่อนๆเบิ่งเด้อครับเด้อ เขาเจริญเติบโตดี ต่ออากาศบ้านเฮา การเจริญเติบโตของเขาถือว่าใช้ได้พี่น้อง สุขภาพร่างกายเขาแข็งแรงครับ ดูแต่สีใบเนาะใบมันบ่ก้านเนาะพี่น้อง ใบมันสิบ่ก้าน ใบมันสิสุขภาพเขาดีพี่น้อง มันสิบ่หยำๆมันสิบ่หมองมันสิบ่นั่น มันเหลี่ยม ก็ถือว่านี่คือสุขภาพของเขาดี ขนาดว่าดาบนาประหยัดน้ำเนาะ ประหยัดน้ำแห้ง เขาก็ยังประคองของเขาได้สมบูรณ์ขนาดนี้ คันแม่นดาบนามีน้ำหลายเนาะ เขาก็จะสมบูรณ์กว่านี้ครับ ไปผมจะพาไปเบิ่งเรื่อยๆครับ หลังจากที่เพิ่นอดน้ำ เจอสภาพ ความหนาวก็หนาวแห้งลมหนาวพัดมาใบกระโลนเหมือน แล้วมาเจออากาศร้อน เขาก็พยายามที่จะ ปรับสภาพ ต่ออากาศบ้านเฮาพี่น้อง ในเขตร้อนชื้น เขตร้อนก็ร้อนอีหลี เชื้อราก็มีเนี่ยเชื้อราชั้นสูงพี่น้อง แต่เบิ่งครับนี่ ร่องรอยของเชื้อราการทำลายของเขา ถ้าร่างกายเขาสุขภาพเขาแข็งแรงแบบนี้เขาจะสร้างภูมิต้านทานของเขาเองครับ จะบ่ค่อยได้ฉีดยาเชื้อราเท่าไหร่ดอกครับ ปีหนึ่งฉีดทีหนึ่งก่อนเข้าหน้าฝนนี่แหละครับดาบนาก็ฉีดแล้วล่ะครับแต่ว่าบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เขาก็แตกลายง่าดีครับ แตกลายง่าดี ก็ค่อยเป็นค่อยไปครับพี่น้อง เพื่อนๆ FC ค่อยเฮ็ดไปครับ ก็ขัดใจเร่งเขาหลายก็ย่านเขาอวบเขาหัวเกินไปเนาะ ใช่เขาค่อยไปซ้ำนี่แหละครับ ต้นนี้ก็ บ้านเป็นดอกครับพี่น้องฟังสิเป็นดอกที่ เที่ยวมาเนี่ยฟังโน่นครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งผมจะพาย่างไปเบิ่งเรื่อยๆครับ สองสามแถวนั่นเป็นดอกหมดครับเนี่ย แถวนี้เป็นบางต้น นี่ครับเบิ่งครับพี่น้องกบทองคำ ดาบนาเคยลงคลิปให้ FC เบิ่งแล้วล่ะครับ ตอนนั้นที่ปลูกแล้วก็ ปีที่แล้วเคยลงให้พี่น้องเบิ่งครับมาปีนี้ครับพี่น้องเขาท่วมหัวยึดมือแล้วครับนี่ ถือว่าเริ่มเติบโตเร็วครับกบทองคำ กบทองคำครับ บ่ค่อยงอแงครับบ่ค่อยงอแงเรื่องต่างๆไหมครับ สุขภาพเขาดีใบเขาดีหนา มั่นดีครับพี่น้อง แตกต่างกันกับ หมอนทองนี่ครับ หมอนทองเนี่ย แมลงกับมักด้วงกับมัก คนกับมักพี่น้องหมอนทองนี่ รักษาก็ยากก็เขา กบทองคำนี่ดาบหน้ามันก็ บ่ทันเคยซิมพี่น้อง แต่ยินแต่เขาว่าแซ่บแห้ง แซ่บบ้านเฮาก็บ่ค่อยได้มีขายว่าซั่น เดี๋ยวมันสิแซ่บส่ำใดเดี๋ยวมันใหญ่ขึ้นนะครับน่าจะพาซิมเนาะพี่น้องเนาะ สิพาพี่น้องลองชิมว่ามันสิรสชาติเป็นจังไดไปเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง เดี๋ยวที่ วันที่18เดือนมิถุนายนนี่ก็เข้า3 ปีเต็มครับ ปีนี้ก็เจอทั้งหนาวทั้ง แล้ง สาหัสสากัน มาเบิ่ง กิ่งก้านสาขาเขาเด้อพี่น้อง FC เขาเบิ่งใกล้ๆครับ กิ่งก้านสาขาเขาแตกพุ่มดีครับ เขาแตกพุ่มดีครับพี่น้อง จับหน้ากับบ้านนี่แต่งแขนแต่งขาสไลด์ดอกครับ ล่อเอาเบิ่งว่าเข้าใหญ่เต็มที่ว่าจะเขาสิเรียกแขนใดขาใดเนาะครับ ก็สิแต่งออกช่วงนี้ก็ปล่อยเขาจะเลื่อนเติบโตไป ปล่อยใบเขาหนาๆก่อนครับ แต่งออกแนวหมองใดมันบังแสงบังอย่างนั้นก็แต่งออกธรรมดาเนาะครับเนาะ วิธีการแต่งดาบหน้าก็ลงคลิปไปเบิ่งแล้วครับ รอบนี้นะดาบหน้าก็เมื่อนี้สิเป็นไก่ครับพี่น้อง มาเที่ยวสวนครับ พาพี่น้อง FC เฮาเบิ่ง เขากำลังแตกยอดดีครับ ฟังนี่ เบิ่ง เสื้อครับนี่ ฟังนี่เขาน่าจะบ่เจอน้ำพี่น้อง สปริงเกอร์จะบ่ถึง เบิ่งใบเขาจะออกกันการแน่ครับเขากำลังเริ่มแตกยอด แต่ว่าฟังทางใบเขียวๆนั่นฟังหน้าแรกนั่นเพิ่นคือสิเจอน้ำดีกว่าทางนี้เนาะครับเนาะ ทางนี้ใบเพิ่นก็อยากออกมองๆแน่ กิ่งทางนี้ บ่เป็นหยังพี่น้องครับ เดี๋ยว เข้าหน้าฝนแล้วเพิ่นก็สิเขียวทันกันครับ ไปเบิ่งครับพี่น้องครับนำมาเรื่อยๆนะครับเด้อ สนใจผ้าส้มสวน นะ แปลงนี้นะครับ จะเข้า3 ปีแล้วครับพี่น้องครับจะเข้า3 ปีแล้วนี่ปีนี้ต้นนี้เป็นดอกครับพุ่มนี้เป็นดอกนี่ ปีนี้โดนเหมือนครับนี่ มันอ่อนหลาย ปีแล้วมานี่พุ่มนี้เป็นดอกครับ พุ่มนี้เป็นดอกแต่ต้นพุ่นครับ ฉีดยาเชื้อราแน่ครับเพิ่นจะสละใบแก่ๆออกแน่ครับนี่ แต่ฉีดใบเชื้อราเป็นจังซี่แหละครับเชื้อรา ก่อนเข้าหน้าฝนเนาะครับเนาะ เบิ่งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งต้นนี้ต้นนี้ เพิ่นเป็นดอกหลายหลายพี่น้องโลนหมดเลย เดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่งต้นนี้ผมพาไปเบิ่งนี่ก่อนครับนี่ ไอ้ที่ว่าผมลงคลิปหรือว่าไอ้หนอนเจาะ รอบลำต้นนะครับเนาะ นี่ครับ มาถึงอากาศหนาวครับ เพื่อนๆมาถึงอากาศหนาวแห้งมาถึงหนอนเจาะโค่นต้นครับ รอบต้นเลย ดาบหน้าก็ใส่วิธีการรักษา แบบที่ดาบหน้าลงให้เบิ่งครับเห็นบ่ครับเพิ่นเป็นกระปูกระปั๊มเพิ่นขึ้นมาหุ้มแล้วครับนี่ ได้ แล้วมาเจออากาศแรงพี่น้อง เข้าหน้าฝนนี่ดาบหน้าสิบำรุงให้มันเขียวขึ้น ฉีดฮอร์โมนครับอันนี้ ให้เขาฟื้นขึ้นปีนี้ขึ้นจังซี่ รอดอยู่ดอกครับพี่น้อง ให้มาเบิ่งต้นนี้ครับนี่ ต้นนี้เป็นดอกหลายหลายพี่น้องปีแล้วมานี่ โดนหมดครับ เพิ่นนั่นคือต้นยางโคนไส้ครับ คือจ้างต้นยางโคนไส้แล้วก็ พ่อ มัดแขนมัดขาเพิ่นขึ้นเรียบร้อยแล้วอ่ะ เพิ่นออกดอกพี่น้อง ออกดอกหลายเลยเริ่มบ่ติดหรอกครับ มาเบิ่งแตกต่างใส่กันนะครับพี่น้องผมจะบอกให้ฟัง ถ้าเฮาย่างเลาะทำ แต่ละเช้าทุกเช้านี่ ครับเพิ่นเป็นใบแบบเหี่ยวๆแบบหมองๆแบบนี้นะ แสดงว่า เพิ่นนี่สิเป็นโรคเด้อพี่น้องเด้อสังเกตเด้อการ ใบทุเรียนนี่กับใบนี่ครับพี่น้องมันสิสดชื่นมันสิสดชื่นสีเขียวสีมันดี แต่ว่าใบนี่เป็นหยังเพิ่นก็ยังเป็นแบบแกนๆเป็นหมองๆแบบนี้ครับนี่ อันนี้เป็นหยังก็เป็นซี่ แสดงว่าเพิ่นติดโรคนะครับเด้อแต่ว่าต้นนี้บ่ติดโรคหรอกครับ เป็นน้ำมัน เพิ่นนั่นต้นยางลมทับใส่แล้วที่นี่พอลมหนาวพัดมาเฮ็ดให้เพิ่นโยกครับ พอเพิ่นโยกแบบนี้แล้วที่นี่ การจะเริ่มเติบโตการส่งอาหารเพิ่นบ่ได้เต็มที่มันพวกนี้ เพิ่นก็เลยเป็นหมองๆแบบนี้ แต่ว่าถ้าบ่มีอาการแบบนี้นั่นถ้ามันเป็นหมองๆแบบนี้ แสดงว่าเพิ่นเป็นโรคเด้อพี่น้องเด้อทุเรียนนั่น ครับพี่น้องครับผมพาไปเบิ่งเรื่อยๆครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยเพิ่นนั่น เพิ่นติดดอกหลายพี่น้องแถวนี้มันติดดอก นี่สองสามแถวนี่มันติดดอก เพิ่นติดดอกหลายครับ เบิ่งยามมื้อแลงตอนนั้น 5 โมงแลงล่ะพี่น้องเพิ่นนอนล่ะเพิ่นก็บ่ค่อยสดชื่นปานใดดอกครับ ตกเบิ่งยามมื้อเช้านั่นจะเขียวอย่างดีเนาะครับเนาะตอนนี้ยามมื้อแลง ตอนยามมื้อแลงเพิ่นก็ยังสดชื่นขนาดนี้เนาะครับเนาะ เพิ่นนอนแล้วนะทุเรียนเพิ่นนอนแล้ว บ้านนี้ ดาบนาก็สิอธิบายให้ฟัง เป็นจังไดดาบนาก็ปลูกได้3 ปี ในพื้นที่ที่บ่สามารถที่จะปลูกทุเรียนได้ มันก็ใหญ่ได้ขนาดนี้ วิธีการปลูกดาบนาลงไว้ในคลิปเลยเด้อครับพี่น้อง ทำยังไงปลูกทุเรียนได้2 ปีติดลูกนะครับ เบิ่งนั่นนะครับเฮ็ดแบบนั้นล่ะ ถ้าคนเฮ็ดแบบดาบนาแล้วนะครับ พอตกหน้าแล้งมานี่จะบ่ประสบปัญหาในเรื่องต่างๆครับ น้ำจะโศกน้ำจะซึมลงหากแก้วเขาได้ดี น้ำจะซึมลงหากแก้วเขาก็ดีเฮ็ดให้เขาหน้าแล้งเขาเลยรับน้ำได้เต็มที่ครับ แต่ว่าถ้าบ่เฮ็ดแบบที่ดาบนาพาเฮ็ดเนี่ย เฮาหดน้ำเข้าไป1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ตามครับพี่น้องไหลถิ่มหมด ระเหยถิ่มหมดครับบ่ซึมลงไปในดิน จึงเป็นสาเหตุให้ดาบนาที่ว่าปลูกได้ใหญ่ขนาดนี้เพราะแบบนั้นแหละครับ ปัญหาสำคัญที่สุดคือหน้าแล้งครับ ปัญหาเรื่องน้ำน้ำลงไปฮอดรากแก้วเขาส่ำใดเนาะครับพี่น้องเนาะ เราหดแล้วน้ำไหลหนีแล้ว หน้าแล้งมากอะระเหยไปนำอากาศพร้อมน้ำแห้งๆเฮ็ดให้เขาทั้งกันใบลวกแล้วก็ตายไปเลยพี่น้อง ถ้าน้ำบ่ลงฮอดรากแก้วเขา ก็ฝากกับพี่น้อง FC ไว้เนาะครับเนาะ การปลูกทุเรียนน่ะ เฮ็ดแบบใดจังไดก็เข้าไปเบิ่งใน คลิปของดาบนาเด้อครับเด้อเฮ็ดตามดาบนานั่นแหละครับ แนะนำให้เลยครับ ผู้ใดที่ปลูกทุเรียนใหม่เนาะครับเนาะ ที่ยังไม่มีประสบการณ์น่ะลองเข้าไปเบิ่งแล้วก็ เฮ็ดแบบนั้นแหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ดาบนากับพาชมสวนเนาะครับเนาะจากพายางเลาะเบิ่งหมดสวนนั่นล่ะพี่น้องแต่ว่า คลิปมันสิยาวโพดเนาะครับเนาะ เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับ มีหยังก็สิดาบนาก็สิลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะช่วงนี้ดาบนาก็บ่ทันเฮ็ดอิหยังกับทุเรียนเท่าใด มื้ออื่นกัน ถ้าคันอารมณ์ลมบ่มีเนาะพี่น้องเนาะดาบนาว่าสิฉีดฮอร์โมน คันฉีดฮอร์โมนดาบนาก็สิฉีดแบบใดแหน่ดาบนาก็สิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ลองถามเบิ่งมื้ออื่นก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะวันที่21นี่ ฟ้าฝนจะมาบ่ลมสิแรงบ่ยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะคันลมบ่มีดาบนาก็สิฉีดให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดาบนาด้วยครับเด้อ อย่าลืมกดติดตามให้ดาบนาแน่ เริ่มจะมีผู้ติดตามหลายแล้วครับพี่น้องก็ขอบอกขอบใจ เพื่อนๆ FC ที่เพิ่นกดติดตามนะพี่น้องเนาะ แต่รับชมตลอดจนจบคลิป ดาบนาก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ